สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาอธิบายเกี่ยวกับ flow นะคะของเอกสารนะคะของบริษัทรับสร้างบ้าน ซึ่งสมมุติว่าวันนี้จะเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะว่าคุณสามารถเอาไปใช้งานได้เลย สมมติว่าวันนี้ไม่ว่าคุณจะมีบริษัทรับสร้างบ้านแล้ว หรือว่ายังไม่มีเพราะกำลังเตรียมที่จะมีนะคะ จะบอกหน่วยงานและ process งานที่ ควรจะทำนะคะในระหว่างที่เราทำงานรับสร้างบ้าน เป็น flow มาตรฐานเลย คุณสามารถเอาไปใช้ได้เลย อันนี้ จะสอนเหมือนในคอร์สเลยนะคะว่า จริงๆแล้วควรจะทำอะไรบ้างนะคะในแต่ละขั้นตอน นะคะเดี๋ยวเราจะมา ไล่ flow กันนะคะ ซึ่งใน flow เนี้ยค่ะก็ จะบอกในส่วนของทีมงานด้วยนะคะว่าทีมงานเนี่ย ควรจะเป็นใครนะคะแล้วก็ สามารถที่จะดัดแปลงนะคะเป็นแบบไหนได้บ้างนะคะ ก็ในส่วนของทีมงานนะคะทีมงานก่อนในตารางถ้าดูจากตารางนะคะตารางเนี้ยจะแบ่งออกมาเป็น 8 ทีมงานด้วยกันนะคะในกรณีที่องค์กรไม่ได้ใหญ่มากนะคะอาจจะรวบได้อย่างเช่น planner นะคะ planner อาจจะรวมกับประสานงานก็ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ budgeting นะคะ budgeting เนี่ย อาจจะดูในส่วนของ purchase ด้วยก็ได้ นะคะ ซึ่งอันนี้คุณสามารถไปดัดแปลงได้แต่อันนี้จะแยกให้ทุกขั้นตอนก่อนเลยว่าใน8ทีมงานเนี้ยเขามีหน้าที่แต่ละอันทำอะไรบ้างนะคะจากตารางเลยนะคะก็คือ จะมี planner นะคะ planner ช่องแรกดูตรงนี้นะคะ planner แล้วก็ประสานงาน นะคะ budget project นะคะวิศวกรออกแบบจัดซื้อบัญชีการเงิน อันนี้ flow ทั้งองค์กรเลยนะคะว่าถ้าใครจะทำบริษัทรับสร้างบ้านเนี่ยสามารถที่จะดู flow อันนี้แล้วเอาไปใช้งานได้จริงเลยอย่างอันแรกนะคะ ในกรณีที่นี้เดี๋ยวอาจจะอธิบายไปใน ตั้งแต่รายการที่1นะคะลำดับที่1ไปทางด้านขวา นะคะว่า ถ้าเหตุการณ์เกิดในลำดับที่1แล้ว แต่ละทีมงานควรจะทำอะไรบ้าง ทั้ง8หมวดนี้นะคะซึ่ง ถ้าองค์กรไม่ได้ใหญ่อย่างที่บอกเรา mix ได้เราปรับได้แต่ขั้นตอนหรือเนื้อหาควรจะให้อยู่ให้ครบนะคะ เดี๋ยวเราจะดูขั้นตอนที่1แล้วเรียงไปทางขวาแบบนี้นะคะอันแรกเลยสมมุติว่า รายการที่ 1 เกิดคุณปิดลูกค้าได้นะคะ ครั้งแรกเลยเนี่ยจะต้องมีการจองกันก่อน นะคะ สมมุติเราได้ใบจองมาแล้ว planner จะกำหนดวิศวกรเลยนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปสำรวจ หน้างานว่าหน้างานเนี่ยสามารถทำได้ไหมไปรับจองลูกค้ามาแล้วเนี่ยปกติ เราจะยังไม่ไปสำรวจหน้าที่ดินลูกค้า ถ้าลูกค้ายังไม่จองนะคะ อันนี้ในส่วนลึกๆเนี่ยคุณไปเรียนได้ในคอร์สธุรกิจรับสร้างบ้านนะคะ ก็จะสามารถบอกได้เลย อันนี้เราจะ ข้ามขั้นตอนนั้นมาแล้วในเรื่องของ process ว่า จะไปสำรวจยังไงนะคะ แต่อันนี้จะบอกเลยว่าในกรณีที่สมมติคุณได้ใบจองมาแต่ละหน่วยงานทำอะไรบ้าง นะคะ planner จะกำหนดวิศวกรเลยว่าวิศวกรคนไหนเพื่อจะไปสำรวจนะคะ ประสานงานนะคะ ประสานงานก็จะเตรียมเอกสารยื่นขออนุญาตเลย เพื่อเวลาทำสัญญาจะได้เอาไปให้ลูกค้าเซ็นได้เลยนะคะ budget หมายถึงว่าสรุปค่าใช้จ่ายเพิ่ม หมายถึงถ้าวันนี้วิศวกรไปสำรวจแล้วนะคะ วิศวกรไปสำรวจแล้วมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอย่างเช่น หน้างาน ไฟฟ้าไม่ถึงจะต้องเดินสายไฟเพิ่ม เพราะว่ามันไกลกันมากระหว่างสถานที่แล้วก็ เสาไฟฟ้านะคะค่าใช้จ่ายเพิ่มไหม ก็จะคิด budgeting จะเป็นคนคิดให้ นะคะโปรเจกต์ที่เราบอกก็คือหรือวิศวกรก็ไปสำรวจที่ดินออกผังบริเวณออกมานะคะ วิศวกรเตรียมออกแบบโครงสร้างเลยจากแบบที่เขาจองมานะคะ Financial ก็คือเก็บเงินจองออกใบเก็บเงินนะคะ อันนี้ก็จะเป็น process ข้อแรกที่ เวลาใบจอง เกิดปุ๊บอีก 8 หน่วยงานทำอะไร ทั้ง 8 หน่วยงานจะทำงานตามนี้เลย ตาม process นี้เลย อันที่ 2 พอเซลล์ไปเก็บสัญญาลูกค้าทุกอย่างพร้อมและในเอกสาร เตรียมจะให้ลูกค้าเซ็นยื่นและได้ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมและนะคะ ออกใบเก็บเงินสัญญาเรียบร้อยเซลล์เอาไปปุ๊บทำสัญญาลูกค้า planner วางแผนเลยค่ะ ออกแผนงานรวดเลยว่า สัญญาบ้านหลังนี้ควรจะมีแผนงานยังไง planner จะออกแผนงาน ออก PR ตอกเข็มเลยนะคะ เพราะว่า PR หมายถึง purchase request ก็คือ เป็นเอกสารที่จะขอให้ไปตอกเข็มนะคะ จากนั้นประสานงานก็จะออก เอกสารขออนุญาตก่อสร้างน้ำไฟชั่วคราว สรุปกับลูกค้าว่ามีฤกษ์ไหม มีฤกษ์เข็มหรือมีฤกษ์เสาเอกไหม เพื่อเราจะได้มาเตรียมงานกัน หากไม่มีก็จบ run ตาม process แต่หากมีเราก็ต้อง plan ตามฤกษ์ลูกค้านะคะ Budgeting เขาก็จะออก budget budget หมายความว่า งบประมาณในการก่อสร้างทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะไปเซ็นสัญญาช่างนะคะ แล้วก็ project size ก็จะเริ่มสั่งของชุดที่ 1 จากนั้นสรุปแบบโครงสร้างหากมีงานเพิ่มลดสรุปแบบโครงสร้างให้จบ หากไม่มีก็สามารถใช้แบบโครงสร้างตั้งแต่ชุดจองได้เลยนะคะ เปิด PO เสาเข็ม จัดซื้อได้ PR จาก Planner แล้วนะคะ จะเห็นว่าจากข้อแรกเลย Planner ออก PR แล้วใช่ไหมคะ ฝ่ายจัดซื้อเห็น PR ตอกเข็มปุ๊บเปิด PO ตอกเข็มเลย บัญชีออกใบควบคุมงบประมาณ เอามาจากไหน เอามาจาก Budgeting นี่ค่ะ เอามาจากวิศวกรที่ดูแลเรื่อง Budgeting เขาก็จะมาออกใบควบคุมงบประมาณ จากนั้น Financial เก็บเงินทำสัญญา เพราะฉะนั้น step สัญญาลูกค้าทั้ง 8 หน่วยงานทำงานตามนี้จบใน 1 ขั้นตอนเมื่อได้สัญญาลูกค้ามาแล้ว นะคะ process คือแบบนี้ ถ้าหลุดอันใดอันหนึ่งไป มันจะทำให้กระบวนการรับสร้างบ้านของคุณมันสะดุด ถ้าคุณถือใบนี้สมมติในกรณีที่คุณเป็น CEO เป็น MD หรือเป็นเจ้าของบริษัทอะไรก็แล้วแต่ หรือคุณให้ผู้จัดการฝ่ายก่อสร้างเป็นคนดูแผนงานนี้ในกรณีที่ องค์กรคุณใหญ่ๆ คุณไม่ได้ดูเอง คุณให้ Production ดูหรือผู้จัดการฝ่ายก่อสร้างดู เขาก็สามารถที่จะ เอาตัวนี้ค่ะ มานั่งดู process ได้เราไล่แผนงานแต่ละคนได้นะคะ ที่พอเขาไล่งานแผนงานออกมาแล้ว ทั้ง8หน่วยงานทำงานตามนี้ step ต่อไปใบเริ่มงานหรือฤกษ์ลูกค้าในกรณีที่ลูกค้านะคะมีฤกษ์ ให้ถือฤกษ์ลูกค้าเป็นวันสตาร์ทนะคะ หรือถ้าไม่มี เราให้ วันที่ตอกเข็มเสร็จเป็นวันเริ่มงานลูกค้า เนื่องจากว่าเราต้องรอใบอนุญาต ซึ่งเราไม่รู้ว่าได้วันไหน ได้ใบอนุญาตและตอกเข็มเราถึงจะเริ่มสตาร์ทวันที่1นะคะ อันนี้เป็น นโยบายของบริษัทรับสร้างบ้านเลยว่าเวลาจะสตาร์ทเนี่ยเราจะสตาร์ทเมื่อไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น process ซึ่งถ้าใครสนใจในส่วนของงาน budgeting เรามีคอร์สแยกเลย สมมติทุกคนรู้เรื่อง process นี้แล้ว อยากจะเจาะเรื่อง budgeting ให้แม่นๆ ไปลงเรียนได้สำหรับ budgeting นะคะ หรือใครยังไม่รู้ process นี้ไปลงคอร์สธุรกิจรับสร้างบ้าน อันนี้จะมาอธิบายคร่าวๆกับ process ให้ฟังด้วยกระดาษใบเดียวนี้ก่อนนะคะ จากนั้นพอเราได้เริ่มงานลูกค้าละ มีงานเปลี่ยนแปลงงานโครงสร้างไหม หากไม่มีจบไปที่แบบเดิม หากมีเราต้องทำงานเปลี่ยนแปลง แล้วสั่งของชุดที่ 1 ออกจดหมายเริ่มงานลูกค้า ประสานงานจะเป็นคนดูเอกสารระหว่างบริษัทและลูกค้า สมมุติจบและออกจดหมายเริ่มงานลูกค้าได้ ตอกเข็มสั่งของชุดที่2 project size จะเตรียมเลย สั่งของชุดที่ 2 เลยนะคะ เสาเข็มเข้าหน่วยงาน เปิด PO ชุดที่ 1 เปิด PO ของชุดที่ 1 มาจาก Planner เห็นไหมคะ Planner จะทำงานสัมพันธ์กับฝ่ายจัดซื้อ Planner จะต้องส่งเอกสาร PR ไปให้จัดซื้อจัดซื้อถึงเปิด PO ส่วนโปรเจกต์เตรียมสั่งของชุดที่ 2 จากนั้น step ต่อไปเขาก็จะต้องส่งการสั่งของชุดที่ 2 ไปให้ Planner Planner ถึงจะเปิด PR ได้ นะคะ จากนั้น บัญชีทำอะไร บัญชีทำ voucher วางผังและจ่ายค่าวางผัง บัญชีเนี่ย trick ก็คือคุณสามารถทำ voucher เป็นรอบก็ได้ voucher ก็คือใบสำคัญจ่าย เพื่อที่ว่าจะให้จ่ายงานไหน ถ้างานเสร็จเอางานไปประกบกับ voucher นั้น Financial จะทำการจ่ายทันที มันเป็นคำสั่งเหมือนให้ Financial จ่ายเงิน ถ้าไม่มีใบตัวนี้มา Financial ก็จะไม่จ่ายเงิน 1 ต้องมี voucher ก่อน voucher ก็คือเขาจะต้องตรงกับงวด budget และถ้างานเสร็จเอาไปประกบ ชุด voucher แล้ว Financial จ่ายเงิน อันนี้ก็จะเสร็จในขั้นตอนที่ 3 ทันไหมคะ นะคะ ถ้าไม่ทันเดี๋ยวดูย้อนอีกทีนึงหรือสงสัยตรงไหน ทักไลน์เข้ามาถามก็ได้ว่า process ตรงนี้แล้วมันยังไงต่อนะคะ process ที่ 4 คือตอกเข็มแล้วถูกต้องไหมคะ ส่งใบตอกเข็ม ตรวจสอบรายการสั่งของชุดที่ 2 ก็เกิดจากโปรเจกต์ส่งมาให้แล้ว เขาก็จะตรวจแล้วว่าสั่งของชุดที่ 2 มีอะไรบ้างนะคะ planner เป็นคนวาง จากนั้นดูว่าลูกค้ามีเปลี่ยนแปลงงานประปาไหม ทำไมถึงเป็นงานประปา เพราะตรงนี้เนี่ยจะเริ่มในส่วนของพื้นและ พอถ้าเริ่มมีงานพื้นหล่อเขาก็จะต้องฝังสลิปท่อไว้เลย ถ้ามีงานเปลี่ยนแปลงจะได้เปลี่ยนแปลงขยับผังถูก แต่ถ้าไม่มีก็ตามแบบเดิมได้นะคะ จากนั้นประสานงานจะต้องให้ลูกค้าเลือกสีหลังคาและ เพราะว่าตอนนี้เริ่มขึ้นโครง พอจะเริ่มขึ้นโครงสร้างนะคะ ก็จะต้องเริ่มสั่งกระเบื้องแหละ เพราะว่าพอโครงสร้างเสร็จ จะต้องทำโครงหลังคาแล้วมุง ทำไมถึงต้องรีบเลือกสีหลังคา เพราะว่าการสั่งกระเบื้องหลังคามันมี process บางทีเป็นเดือนก็มี เพราะเขาก็จะต้องไปเอาสีหากลูกค้าสั่งสีพิเศษก็เข้าไปอีก มันก็จะต้องทำให้ process มันยาวขึ้น แต่ถ้าสีมาตรฐานเนี่ยก็จะไม่นานมาก เลยต้องรีบสรุปเรื่องสีหลังคา บางทีไม่สรุปไว้ก่อนเนี่ยเรารอการผลิตกระเบื้องหลังคานาน process มันก็จะสะดุดระยะเวลาคุณก็จะนานขึ้น ดังนั้นเข้าขั้นตอนตอกเข็มคุณให้ลูกค้าสรุปสีหลังคาเลยนะคะ จากนั้นตรวจงานโปรเจกต์ไปตรวจงานตอกเข็มนะคะ จัดซื้อเปิด PO ของชุดที่ 2 ได้เลย ชุดที่ 1 ก็เริ่มส่งเข้าหน้างาน ชุดที่ 2 ก็เปิด PO รอ บัญชีเตรียม voucher Financial เก็บเงินลูกค้างวดที่ 2 ต่อได้เลย เห็นไหมคะว่าสามารถทำ process ตัวเนี้ยไล่เรียงกันตามขั้นตอนได้เลย จากนั้นพอส่งใบ ส่งงานตอกเข็มแล้วส่งงานงวดหนึ่งนะคะตอกเข็มก็คือเป็นงาน เขาเรียกว่าเป็นงานส่งหุ้ยนะคะก็จะส่งงานงวดเข็มไปจากนั้นงวดที่1งวดที่1เนี่ย ก็จะเป็นตรงกับงวดของผู้รับเหมาด้วยนะคะดังนั้นเนี่ย พอตรวจสอบ planner ตรวจสอบงานเอกสารงวดที่1แล้วมีงานเปลี่ยนแปลงก่ออิฐไหมคิดข้าม step ไปเลยว่าเขามีเปลี่ยนแปลงกั้นห้องนู่นนี่นั่นไหมหากมีเราจะได้รู้และเปลี่ยนแปลงงานทันเพราะเรากำลังจะต้องทำงานในส่วนของโครงสร้างนะคะ Project Site ไปตรวจสอบงานงวดที่1นะคะจากนั้น Purchase เปิด PO งวดที่3เลยนะคะเดี๋ยวก็บัญชีเตรียม voucher Financial จ่ายเงินงวด1ช่างเมนแล้วก็เก็บเงินลูกค้างวดที่3นะคะอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนตาม process การทำงานงวดนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่6ใบส่งงานงวดที่2 Planner ตรวจสอบรายการสั่งของงวดที่3จะเห็นว่า Planner จะทำงานล่วงหน้า1งวด สมมุติวันนี้งวดที่2อยู่กำลังทำงวดที่2เขาต้องคิด step งวด3เลยเพราะเขาคือ Planner ในการวางแผน จากนั้น ประสานงานไม่มีอะไรต้องตรวจสอบแล้วเห็นไหมคะว่าไม่มีอะไรต้องดีลกับลูกค้าแล้ว firm สีหลังคาแล้ว firm ก่ออิฐแล้วจบแล้วไม่มีการ firm อะไรกับลูกค้าแล้วจากนั้น project ก็จะไปตรวจสอบงานงวดที่2เพื่อที่ นะคะจะส่งเพื่อที่จะส่งงานงวดต่อไป จัดซื้อส่งของงวดที่2และส่งของงวดที่3พร้อมกัน2อันนี้เห็นไหมคะเพราะเขาเปิด PO ชุดที่2และชุดที่3ไปแล้วเขาก็จะส่งของงวดที่2และงวดที่3ไปพร้อมกันบัญชีเตรียม voucher งวดที่3 Financial จ่ายเงินงวด2กับช่างเมนเก็บเงินลูกค้างวด4นะคะทีนี้ความยากของคุณก็คืออาจจะยังงงว่า ทำไมมันไปตกงวด2ช่างเมนและไปตกงวดลูกค้างวดที่4คุณจะต้อง ดูงวดสัญญาลูกค้าด้วยอย่างสมมุติว่างวดสัญญาลูกค้านะคะ งวดถัดไปเป็นงวดที่4อาจจะไปตรงกับช่างเมนงวดที่2เพราะช่างเมนเนี่ยเริ่มมาทำ หลังจากงานเข็มถูกต้องไหมคะแต่สัญญาลูกค้าก็คืองวด1เก็บไปแล้วงวด2เก็บไปแล้วถูกไหมคะงวดที่3เริ่มเป็นเก็บเรื่องงวด ในส่วนของโครงสร้างพอจะเริ่มเข้างานก่อก็คืองวดที่4มันก็เลยกลายเป็นงวด2ช่างเมนแล้วก็งวดที่4ของลูกค้า นะคะถ้าใครสงสัยนะคะย้อนกลับไปดูในส่วนของงวดงานลูกค้าเราก็ไปดูของช่างเมนได้อันนี้ก็จะเป็น process นะคะ ต่อไป จากนั้นใบส่งงานงวดที่3นะคะได้ใบส่งงานงวดที่3และมีงานเปลี่ยนแปลงฝ้าภายนอกภายในไหมมีเปลี่ยนแปลงงานไฟฟ้าไหม planner ต้องเข้าไปคุยเลยตอนนี้เริ่มเป็นงาน ก่ออิฐจบไปแล้วก็ต้องไปดูงานไฟแล้วเนื่องจากว่าก่อนที่เราจะฉาบ ปูน เราต้องกรีดงานไฟฟ้าในผนังให้เรียบร้อยก่อนดังนั้นหากลูกค้ามีเพิ่มลดปลั๊กสวิตช์นู่นนี่นั่นจะต้องทำงานเปลี่ยนแปลงให้เสร็จนะคะประสานงานเริ่มไปเคลียร์กับลูกค้าเรื่องกระเบื้องห้องน้ำแล้ว ทำไมถึงเริ่มกระเบื้องห้องน้ำแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราทำงานก่อเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องปูพื้นกระเบื้องห้องน้ำก่อนดังนั้นลูกค้าต้องจบเรื่องกระเบื้องห้องน้ำนะคะ Budgeting ต้องเริ่มสั่งจ้างและสั่งจ้างงานประปาไฟฟ้าและ นะคะ project ก็จะไปตรวจงานงวดที่3 Purchase ก็เปิด PO ของงวดที่4ต่อไปเพราะว่าเรากำลังจะเข้างวดที่4ถูกไหมคะเขาก็จะต้องเปิดงานงวดที่4บัญชีเตรียม voucher จ่ายงวดที่4 Financial จ่ายงวด3เก็บเงินลูกค้างวด5แล้ว เราจะต้องเก็บเงินลูกค้าก่อนถูกไหมคะจากเสร็จงวดนี้แล้วก็เก็บเงินงวดถัดไปเพราะฉะนั้นเราก็จะทำตาม step จากเราเก็บงวด4แล้วก็จะกลายเป็นงวดที่5แล้วจากนั้นพอใบส่งงานงวดที่4เสร็จตรวจสอบรายการสั่งของงวดที่4นะคะจากนั้นลูกค้าเลือกกระเบื้องพื้นห้องน้ำจบแล้วมาเลือกกระเบื้องพื้นแล้ว Budgeting เริ่มสั่งจ้างงานฝ้าเพดานตรวจสอบโปรเจกต์ตรวจสอบงานงวดที่4จากนั้นบัญชีเตรียม voucher งวดที่5 Financial จ่ายเงินงวดที่4เพราะงวด4เสร็จจ่ายเงินงวดช่าง main ไปเก็บเงินลูกค้างวดที่6นะคะ จากนั้นนะคะ ใบส่งงานงวดที่5เกิดขึ้นมีงานเปลี่ยนแปลงวัสดุพื้นผิวหรือเปลี่ยนแปลงงานสีไหมหากมีเคลียร์กันให้เรียบร้อยระหว่าง planner กับลูกค้านะคะประสานงานเลือกสีลามิเนตกับลูกค้าจากนั้นสั่งจ้างช่าง main ลามิเนตช่างบันไดเรียบร้อย project ตรวจสอบงานงวดที่5 Purchase เปิด PO ของงวดที่5จากนั้นบัญชีเตรียม voucher งวดถัดไปเลยคืองวดที่6 Financial จ่ายเงินงวด5ช่าง main เก็บเงินลูกค้างวด7นะคะเห็นไหมคะว่ามันจะเป็น step ตามขั้นตอนเลยแต่แค่ดูว่างวดนั้นๆเป็นงานอะไร จากนั้นนะคะ ได้ใบส่งงานงวดที่6ตรวจสอบรายการสั่งของงวดที่5ลูกค้าเลือกประตูเลือกสุขภัณฑ์และ สั่งจ้างงานประตูภายในช่างทาสีเพราะลูกค้าเลือกสีไปแล้วสั่งจ้างงานสีได้ นะคะวิศวกรตรวจงานงวดที่6จากนั้นจัดซื้อส่งของงานงวดที่4เปิด PO ของงวดที่6บัญชีทำ voucher Financial จ่ายเงินและเก็บเงินลูกค้าจบ นะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะงวดถัดไปก็เป็นงวดที่8นะคะ งวดที่7นะคะได้เอกสารส่งงวดที่7แล้วนะคะเตรียมจดหมายส่งมอบงานและ ตรวจสอบงานงวดที่7ส่งของงวดที่5ที่6เตรียม voucher งวดที่8จ่ายเงินช่างเมนงวดที่7จากนั้นเก็บเงินลูกค้างวดที่10การเก็บเงินเนี่ยจะให้ Financial เก็บหรือจะเป็นใครก็ได้ที่ไปเก็บเงินหรือจะเป็นวิศวกรก็ได้คือแล้วแต่ เขาเรียกว่าแล้วแต่นโยบายบริษัทนั้นเลยแต่อันนี้เนี่ยเราให้ Financial เป็นคนเก็บเงินลูกค้านะคะ ใบงานงวดที่8ทีนี้ตรวจสอบเอกสารงวดที่8ละ ขอบ้านเลขที่น้ำไฟถาวรแล้วเพราะว่าเราส่งมอบงานแล้วถูกไหมคะ ตรวจสอบงานงวดที่8ให้เสร็จจากนั้นเตรียม voucher จ่ายเงินเก็บเงินลูกค้า สุดท้ายพอได้รับมอบบ้านเสร็จแล้ววิศวกรตรวจงานงวดที่9ส่งมอบงานลูกค้าลูกค้ารับมอบงาน จ่ายเงินงวดช่างเมนงวดที่9และสุดท้ายเก็บงานงวดสุดท้ายลูกค้าหากลูกค้ามี10งวดคุณก็ไป adapt งวดตรงนี้ให้เป็น10งวดซะแต่ process ขั้นตอนไม่ว่าจะสรุปเรื่องน้ำไฟสรุปเรื่องกระเบื้องยังเหมือนเดิมแต่แค่เราไปเปลี่ยนจำนวนตัวเลขงวดเท่านั้นเอง พอเข้าใจไหมคะตารางนี้เพราะว่าลูกค้าจะมี10งวด12งวด15งวดคือแล้วแต่บริษัทที่ คุณสร้าง งวดกับลูกค้านะคะมันก็จะปรับไปตามนั้นแต่ขั้นตอนไม่ว่าจะเลือกกระเบื้องห้องน้ำกระเบื้องพื้นลามิเนตประตูสุขภัณฑ์เลือกสีทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่แค่เราเปลี่ยนจำนวนงวดเท่านั้นเองแล้วแต่ละคนก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมอย่างเช่นบัญชีก็ทำ voucher รอ Financial จ่ายเงินเก็บเงินลูกค้าวิศวกรก็ตรวจงวดส่งงาน Planner ก็ plan การซื้อของส่งให้จัดซื้อจัดซื้อก็เปิด PO มีแค่นี้เองแล้วคนที่ติดต่อประสานงานกับลูกค้าคือประสานงานหลังงานก่อสร้าง ดังนั้นเนี่ยสมมุติว่าวันนี้เราไม่มีประสานงานหลังก่อสร้างจะเป็น planner ติดต่อก็ได้ planner ก็ออกงานแล้วก็ติดต่อลูกค้าด้วยก็ได้เหมือนกันเป็นงานที่ทำแทนกันได้ เพราะฉะนั้น process นี้นะคะประมาณนี้ใครสงสัยนะคะสอบถามได้หรือใครอยากรู้ลึกไปเรียนในส่วนของ การทำธุรกิจด้วยกระดาษใบเดียวก็จะมีคอร์สแบบอธิบายอันนี้ ละเอียดเพิ่มขึ้นด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ